ใครเอ่ย
มีคนเข้ามาหรือยัง
ยังศูนย์อยู่
ได้
แอมโล
เรานั่งเราเปิดไอ้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเข้ามาค่อยดู
เออ เดี๋ยวพี่มีขาตั้ง
เอา
เอาขาตั้ง
น้องนั่งดีๆทำไมเสื้อเลอะเทอะพันนั้นนะคะลูกนั่งลูก
เอา นี่ใส่ขาตั้ง
นะไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้ไป
นี่เอาขาตั้งมาด้วย
อุ้ยค่ะตั้งพี่อัดเลิศมาก
ไปซื้ออยู่
ของหนูมันจะเป็นแบบทรงแบบตรงๆอ่ะเวลานี้มันจะแงะแบบนี้ไม่ได้ โอ้ยถ้านางฟุกได้มาด้วยก็คงดี
นะ
นางฟุกมาหาพี่เลยที่ระนอง
โอ้ย ล็อกไหน
เห็นไหมกินน้ำเนี่ยน้องสั่งมาแล้วไม่ร้อยเลย อร่อยปะ อร่อย
ทำไมมันไม่อยู่วะ
ล็อกได้ไหมคะพี่
เดี๋ยวนะ
โอ้ยอิจฉาฟุกเซอรี่เข้ามาก่อนเลยสวัสดีน้องฟุก
ฮัลโหล
น้องฟุกทำไมไม่มาหาพี่อาดอะจ๊ะ
เออนัดแล้วมันไม่มา
ไม่งั้นเราได้มาแล้ว
ก็เรียนซัมเมอร์ไง
น้องไปนั่งฟังนูนปะ น้องไปนั่งฟังนูนก็ได้
ทำอะไร
เออเขาไลฟ์สดเลยนี้
แนะนำก่อนเลย
ไหนเลยกัน
น้องอาลีอาเดีย
น้องฟุกดูเด็กแสบชื่อน้องรอดีค่ะสวัสดีก่อนสวัสดี FC ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่อาจมาเซอร์ไพรส์น้องสาวสุดที่รักของพี่นะ
เซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะไม่บอกไม่กล่าวเลย
ยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกเลยนะ ไม่ได้บอกมาแบบว่าเกือบจะ
น้องไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้
เกือบจะ
ไม่นั่ง
เดี๋ยวโดนถีบลงเพราะว่ายูทูบเขาไม่ให้เด็กออก
เกือบจะอะไรนะเกือบจะผ่าน เกือบจะผ่าน อำเภอสำราญใช่ไหมสุขสำราญ
อำเภอสุขสำราญ
แล้วพอดีพี่อาจมีอะไรนะ อะไร
มีอะไร
การติดต่อกับหยันน่ะอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ไอ้มือถือเนี่ยของพี่อัดไม่มีน้องเสร็จแล้วพอมาถึงจังหวัดไม่ใช่จังหวัดอำเภอท้ายเหมือง
อ่าฮะ มาถึงอำเภอ
อำเภอท้ายเหมืองอยู่เขาหลักนะพี่อัดก็นึกได้ว่าเอ๊ะเราไม่มีเบอร์โทรนี่หว่าแล้วเราจะไปหาก็ได้ยังไง
เออใช่เพราะเราไม่ได้ให้เบอร์กันเลย
ใช่แล้วเสร็จแล้ว พี่ก็เลยเข้าไปทักบาหยัน ใน Messenger
แล้วใช้เฟซอื่น
ใช่แล้วก็ใช้เฟซอื่นแล้วก็ทักไปว่า หยันพี่อัดเองนะ <laughs> แต่ว่าเขาไม่ทักมาได้เพราะว่าทาง Messenger บอกว่าไม่สามารถติดต่อกันได้เราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
เราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน กับเฟซบุ๊กอันนั้น
เสร็จแล้วพี่ก็เข้าไป ทักในเฟซบุ๊กแล้วก็ขอเป็นเพื่อนแล้วก็ส่ง Messenger ไปแล้วก็พี่อัดก็ ส่งข้อความไปบอกไปหยันว่าตอนนี้พี่กำลังขับรถมาละนองนะแล้วก็เลยบายันก็เลยทักพี่มา ในระหว่างทางสะพาย
เซอร์ไพรส์มากคือแบบตอนแรกก็เอ๊ะใครอะแต่ชื่อ Achara
<laughs> เออ
เอ๊ะใครเนาะพอนี่เสร็จลองเข้าไปหาข้อความที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อความพวกเนี้ยมันถ้าไม่เป็นเพื่อนกันมันจะเอาไปซ่อนไงเราก็จะต้องไปตามหาเฮ้ยพี่อาจรีบรับใหญ่เลยพี่อาจโทรมาเป็น10สายค่ะทุกคน
ใช่ ใช่ เออแล้วโชคดีตรงที่ว่าตอนหยันโทรไปอ่ะพี่ก็ขับรถมาใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะ
ใช่ดีนะที่ยังไม่เลย
มันยังไม่เลยขับเลยไปเสร็จแล้วก็ หยัดก็บอกว่าเอ้ยพี่อัดอยู่ตรงไหนพี่อัดก็บอกว่าอยู่แถวแถวอะไรแล้วไม่รู้ <laughs>
<chuckles>
แล้วบอกพระ
แถวคุระบุรีค่ะคุระบุรีก็นางย่อนใช่
พอถึงคุระบุรี พอดีเลยหยันบอกว่าอยู่คุระบุรีใช่ไหมอ๋อผ่านคุระบุรีเลยนะพี่บอกเอออยู่ตรงนี้พอดีเลยสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> อุดดีอุดดีสวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาบ้างแล้วว่ามองไม่เห็นนะ สวัสดีค่ะ
อุ๊ <laughs> ไม่ว่างไปละนองเลยเสียใจจุงเบ
มาสิ มาเที่ยวระนองมาเร็ว
ย นะดีใจจังเลยแล้วก็อยากไปวับ <laughs> อยากไปวับไป
<laughs> นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่จะให้พี่อัดนอนพักที่นี่คืนหนึ่งนะเดี๋ยวจะพาพี่อัดไปหาที่พักเสร็จแล้วก็คือจริงอยากให้นอนที่บ้านนะแต่ที่บ้านมันแบบว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวกลัวพี่อัดอยู่ไม่ได้พี่ <laughs>
สวัสดีค่ะ นอนได้นะ นอนได้นะพี่อัดนอนได้นะพี่อัดนอนได้นอนกลางดินกินกลางทราย
หนู หนูเกรงใจหนู <chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแฟนพี่สบายมาก
นั่นแหละ
นะนอนคุยกันดีกว่า
พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวจะพาไปเที่ยว
เออ
หน้าหมอ
ชายหาด
นี่นะจังหวัดระนองเนี่ยมีที่เที่ยวทั้งหมด20
หนู
มาเลยมาเลย
กว่าแห่งนะ แล้วพี่อาจก็ search เข้า Google แล้วนะคะแล้วก็
มาแล้วค่ะคุณปาส้มตำปามาแล้ว
วันนี้ มาเราสั่งส้มตำกันมานะ
นี
อุ่้ย
ตำไทยพริก1 เม็ด
ฉลอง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 
กินเบา
นี่ขนาดเบาๆนะดูบนโต๊ะอะ
ๆเบา
ดูบนโต๊ะมีอะไรบ้างนี่เบาๆนะไปตลาดเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะ
ๆเบาเบา
<laughs> แล้วเสร็จแล้วพี่ก็ search เข้าไปใน Google นะบอกว่าระยองระนองอ่ะมีที่เที่ยวเยอะแยะเลย
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาพี่ก็ search เข้าไปใน Google ก่อน4 ตี 4นะพี่อาจตื่นตี
อืม
4แล้วก็ search เข้าไป แล้วก็เลยตัดสินใจเอ๊ะวันนี้เราไปหาบายัน
นี่เขาวางแผนกันตั้งแต่เมื่อวานสองคนเนาะแล้วก็ยังไม่ได้คุยกับเรา
<laughs> เออ ไม่พ่อพระเอกไม่ได้วางแผน
ก็ไม่วางแผนเอาพี่อัดคิดเอง
เป็นพี่อาจวางแผนตอนเช้า
คนเดียว
ตอนเช้าตี 4พี่อาจตื่นขึ้นมาแล้วพี่อาจก็ search เข้าไปใน Google ว่าเอ๊ะเราต้องไปเที่ยวระยองดีกว่าแล้วเราก็ระนองระนองเดี๋ยวระยองทีหลังนะรอแป๊บหนึ่งนะท่านสมยอม
น้องทำไงลูก ละนองค่ะละนอง น้องสมยอมขายอยู่ไหม <chuckles> ท่านสมยอม
<laughs> แล้วทีนี้ก็พอได้จังหวะพี่อาจก็ขับรถออกจากบ้านเลยทั้งๆที่ฝนตกนะเนี่ยพี่อาจออกไม่ได้
มาถึงนี่ก็ฝนตกตลอดเลยทุกคน
ช่วยงัดหน่อยดิ
อันนี้คือ
ขาตั้ง
อ๋อจะทำขามัน
ไม่ใช่
หนูต้องดึงยังไงคะ
เออเออดึงฉีกออกอะสามขาน่ะ
อ๋อต้องฉีก
ขออภัยนะคะท่านผู้ชม <laughs> มันแข็ง
ไม่ได้ตั้งขาไงเมื่อกี้ ทำไมมันแข็งจังอะคะพี่อาจ
เดี๋ยวพี่ทำเองดีกว่าเอาถือ
ให้หนูจับให้ก็ได้อ่ะพี่อาจดึง
เอออะ นะ
คุยกันไปก่อนนะคะคุณผู้ชม
ดีใจ แน่ออกแล้ว
โอ้ยสั่น <chuckles> ทีนี้ก็วางกล้องได้
โอเค นะคะ อ่าคุยกัน
ไม่ได้ทักใครต้องขออภัยนะคะมองไม่เห็น
มาใกล้ใกล้
สายตาสั้นมาก
ใกล้ดีกว่าปึ๊บ
เข้าชาม
เข้า
เออให้มันกินส้มตำข้าวชาม
เข้าชาม
น้องไปนั่งลูกอ่ะ
<laughs> นะคะแล้วก็ตัดสินใจขับรถออกจากบ้าน
ชามนี้
อะไรนะ
ทันทีเลยไม่ได้รีรอเลยนะ
น้องเตียวได้เลย เตียวยำมาม่าน้องเดินไปบอกเขากันนั่นบอกเอายำมาม่านางนั้นคันพอกินเลยนางจริงจัง
นี่ของกินของกินดูนี่อันนี้ยำไข่เค็ม
นี่ค่ะ ตำไทยไข่เค็มอันนี้ยำไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้าพี่อัดชอบมาก
แล้วก็นี่ทุกคนห่อหมกรู้ไหม
ห่อหมกห่อหมก
10 บาท
10 บาทห่อเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
ห่อเบะเริ่มเลย
ขอ50 บาท
ไม่ใช่แล้ว น้องไปสั่งเลย บอกให้เขาลงบิลใส่ไปด้วยว่า
เอ้ ย
นางอยากกินยำมาม่าเอาบอกเขาด้วยนะว่าไม่เผ็ดนะของน้องนะ
เขามีจานจะปะ
เนี่ยค่ะมีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
แต่ เขามีแต่จานให้เราแต่เขาไม่มีช้อนเนาะ
สวัสดีครับ
โอลิเวียนะคะสามีพี่โอลิเวีย
เราดีอ่ะให้เขาเอาช้อนมาให้กันลูกช้อนไม่มีสักคันเลย
เราก็นั่งไปคุยกันไปเนาะ
จ้ะ ยังแต่ชามไม่มีช้อนจ้ะแม่ค้า
ขอโชว์ก่อน นี
ช้อนไม่มีเลยจ้ะเอาช้อนมาให้หน่อย
่ ตำไทยใส่ไข่เค็ม
ใช่อันนี้ก็พี่อัด
หน้าตาน่ากินอ่ะ นี่ดูยำไข่เยี่ยวม้า
ยำไข่เยี่ยวม้าทุกคน
หวายเผ็ดๆไหมเนี่ย
ไม่ได้จะเผ็ดอ่ะให้คุณป้าตักให้คุณป้าก่อนแต่ว่าช้อนยังไม่มาเลยค่ะ
ครับรอเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้ไม่เป็นไรครับ
ช้อนก็ไม่ทานข้าวเหรอทานข้าวตอนกี่โมง
ทานข้าวก็ต้อง
ค่ำๆใช่ไหม
ครับทุ่มหนึ่ง 6 โมง
ข้าม
7 โมงครับ
ถ้ากินอย่างนี้แล้วน่าจะไม่หิวแล้ว
ถ้ากินนี่ก็
ฮะ
ฮัลโหลทุกคนมีใครอยู่น้องฟุกใช่ไหมคะยังอยู่
ฟุกมาเที่ยวระนองเร็วพรุ่งนี้จะพาพี่อาจไปเที่ยวทะเลเพียงขออย่าให้ฝนตก
เอาชุดว่ายน้ำมาด้วยนะ
อุ๊ยอย่าเลยพี่เกรงใจ
ไม่ไม่ไม่ใส่ขาสั้นจ้า
หนูเกรงใจ
หนูเกรงใจหรือใครเกรงใจกันแน่
หนูเกรงใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม 2,220,000 2,222,222 คนนะคะ
เอามองไม่เห็นมันบังอยู่ขอโทษทีนะ ขอโทษทีค่ะ ชวนอยู่ฟังนูบีอัดโรเลเมน
ตอนนี้ ค่ะตอนนี้ขณะนี้พี่อัดอยู่ที่จังหวัดระยอง
ระนองค่ะ
ระนอง
พี่อาจชอบระยองตลอด
ปักใต้นะคะแล้วก็
คิดถึงสมยอมมากกว่าหนูแน่เลยเนี่ย
คิดถึงคิดถึง <laughs> คิดถึงท่านสมยอมแล้วก็อยู่
น้องสั่งอะไรไปยัง
ขับรถจากภูเก็ตมา
บอกเขายังว่าเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
4 ชั่วโมงกับ
เออ น้องรอก่อนนะของน้องอ่ะ
4 ชั่วโมงกับ
ว่ายันกินได้ไม่ได้ว่ายันนั่งกินน้ำเฉยๆบอกว่ายันเกี่ยว
45 นาที ระยะทางกี่กิโลเมตรไม่รู้นะไม่ได้ดูในแผนที่นะคะ
แล้วมันได้สด
มานั่งคุยกัน
เดี๋ยว คุยไปกินไปเดี๋ยวขอชิมไข่เยี่ยวม้าก่อน
จ้าได้เลย
พี่อยากชอบ
น้องกินเป็นไหมพระเยี่ยวมา
ลองไหมคะลองไหม ลองได้ไหม
นางไม่
น้องมันจะ
นางกลัวเผ็ดนางอยากกินยำไอ้นี่
ก็ลองดูสิลูกไม่รู้ไม่ลองไม่รู้นะ
ชิมไหม
ป้าเอาส้มตำนี่มาตักให้ ป้าตักดีกว่า
ไม่รอน้องเขามากินด้วยป่ะ
คะ
น้องคนน้องสาว
น้องสาวไม่รอ
อุ้ยกว่าจะเลิกงานค่ะ
น้องก็ไปทำงาน
ทานก่อนเลยกลับ
เมื่อ
น้องก็
ไปทำงานต่อ
กี้อะไปทำงานอ่ะ
จ้ะก็ดึงรายงานค้าง
ไปทำงานต่อ
ครับ
ไว้อยู่แล้วก็กลับมารับลูก
โอเคครับ
จ้ะ ทุกคน บอนอาพิตี <laughs> โอ้ยตายนะ
น้องไม่กินเนาะชิมส้มตำไหม
ไข่เยี่ยวม้านี่ พี่อัดไม่ได้
มันสีดำมากเลยนะ
มันเป็นไข่เยี่ยวม้าไง
กินมานานมาก ไม่ใช่ไข่เยี่ยวม้าลูกไข่ดอง
มันเป็นไข่นี่แหละแต่เขาดอง
ไข่ดอง
กันอะไรพี่ถึงได้ดำ
เขาดองกับ
หนูไม่เคยทำ
มีซีอิ๊วมีอะไรไม่รู้ของเขาเครื่องแล้วเขาก็ดองแบบนั้นแหละมันคล้ายๆดอง
เป็นของ มันเป็นเหมือนแบบไข่เค็มทำเหมือนไข่เค็มใช่ไหมแต่ว่าเขามีส่วนผสม
อ่าฮะ ใช่
น้องกินไหมนี่ส้มตำ
ไม่ได้เผ็ดนะอาริยะ
นี่ส้มตำไม่เป็นนะ เด็กหญิงโรดียะ
ดอริยะ ดอ
โร
รอดิยะ
โรดียะ
รอดิยะ
เอาน้องชิมเลย
แปลว่าอะไรคะ
ลุงนางบอกแล้วหนูจำไม่ได้ว่าแปลว่าอะไร จำไม่ได้น้องชิมเลยนั้น
อืม
ไม่กินเนอะ ไม่เผ็ดนี่
น้องไม่อยากกิน
พริกเม็ดเดียวเอง
น้องอิ่มแล้ว
น้องจะเม็ด
นางนี่ดิ
น้องกินในนั้นแล้วแหละเบอร์
หนูขอโทษนะคะทุกคน
น้องกินไก่ตั้งสี่ห้าชิ้นแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ช่วงเดือนถือศีลอดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนางถือได้ทุกวันไม่ขาดเลย 30 วัน
เก่งมากเก่งมาก
แล้วก็มาถือต่ออีก6วัน
อืมเก่ง
เก่งแม่นางจ้าง
เอาไม่จ้า
เอาแบบว่ามันจะได้ชามใบแต่เขาเ 3,000
แม่นางบอกว่า
ยอดเลย
3,000
แม่นางบอกว่าถ้าเกิดถือได้ทุกวันแม่ให้3,000เลยแล้วนางก็ถือได้จริง
จริงเหรอ ได้ 3,000เลยเหรอ
จะตัง
ๆจ้ะ
ว้าวรวยเลย
แม่นางน้องอย่างโห้นในโลกนางดี
น้องรวยน้องก็ต้องเลี้ยง
ๆนาง
ไม่
น้อง
ไม่เลี้ยง <laughs> ไม่
นางให้ลูกนางดีๆว่ายันเป็นหัว
ไม่แน่นอน
อ่า
ได้แล้ว
เดี๋ยวเขาก็มานั่งดีๆก่อน
อืม
นางจะเป็นแบบนั้นนะคะทุกคน
โอ้มา ก็มาม่าจะมีตังได้ไงมาม่าเอาตังในบัญชี
ก็เอาไปเก็บให้น้องไงฝากใน
อืม
แล้วถ้าน้องตัวอะไรก็จะใช้ตังค์
บัญชี
มันก็จะได้ตังค์
น้องมีชื่อเล่นไหม
ตอน ก็ชื่อดอดิยะคำเดียวเลย
อืม
น้องดอดิยะเลยเพราะว่า
ยังไม่รู้คำแปลเลย
ดอดิยะจ๋า ว่ายันว่าผือนางก้อนโหลด
นางนิ่งๆก็รู้
นั่งดีๆหรอก
อายคนนุ้ย
นางจะอยู่เป็นลิงแบบนี้ทุกคน
เออเนี่ยดูลิงอะลิงลิงดู
น่าเห็นลิงกังไหมคะทุกคนนั่นน่ะลิงกัง
ดู ลิง
มันไม่ใช่ลิง
แล้วตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
มันเงินปลาทอง
นี่แกะกินก็ได้กินเปล่าก็ได้ค่ะให้ป๊าป๊าไม่เผ็ดอันนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ
กิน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 
เป็นแบบพิเศษ
ห่อหมกห่อเบะเริ่มเลย
ห่อหมกเบอร์เริ่มเลยอ่ะทุกคนห่อละ 10 บาท
10 บาทจ้าท่านผู้ชม
ทำจากปลาข้างเหลือง
50 บาท
ตลาด
เอาพี่อัด
ตลาดอยู่อำเภอสุขสำราญบ้านของ
หนูแกะให้พี่อัดนะ
ยูทูบเบอร์บาหยันนะคะ
ใครมาเที่ยวระนองแวะมาได้
ไปวันยูทูบเบอร์ตอน
เดี๋ยวแกะดูแกะดู
แกะให้คุณป้าเลยนี่ของพี่อัดหนูแกะให้หนูกินไม่ได้หนูเจ็บหนู
โอเค
มันจะเข้าไปในฟันหนูนั่งชิมกินน้ำนั่งคุยกับพี่อัด
แล้วให้พี่นั่งกินคนเดียวเหรอ
โอ้ยนั่งกินไปเถอะพี่อัดหนูอยากมานั่งคุยนั่งเมา
ตายแล้วพี่ไม่ใช่กินแบบนี้อ่ะ
นั่งไปเถอะค่ะ
อื
<laughs> ไม่ต้องทานข้าวหรอกกินดิบแบบนี้อร่อย
ม รอท่านสมยอมมา
ท่านสมยอม
แอบอยู่ป่ะ
ท่านสมยอมมาคุยกับพี่หน่อยแล้ว
จะ
มาคุยกับพี่อัดเร็วน่าจะยังอ่ะ
เลิกงานยัง อืม
นางยังแต่ช่วงนี้มันกำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
งานเข้า
งานเข้าใช่
อืม
น้องฟ้าไลฟ์สดหนูยังไม่ค่อยได้เข้าเลยเพราะน้องมาบางทีหนูหลับ
พี่จะบอกให้นะ
มาตื่นอีกทีนึงดึกๆประจำเลยหนูไม่รู้เป็นไร
ตั้งแต่น่าจะปีนึงแล้วนะพี่จะไม่ไลฟ์สดนะ แล้วพี่ก็ไม่ทำคลิปเยอะ
พี่อ่านหนูไม่ลงคลิปตัดต่อเลยทุกวันนี้หนูจะลงแบบว่าคลิปสั้นช็อต13 วิ20 วิอะไรแค่นี้เองหนูไม่มีเวลา
ไอ้ที่ว่าไม่ได้ลงไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไปหาใครนี่เพราะว่าพี่อัดทำงาน
อือหือ
แล้วก็เวลาทางไทยมันก็คนละครึ่งซีกโลก6 ชั่วโมง
มันไม่ได้ มันต่างกัน มันต่างกัน 6 ชั่วโมงเนาะใช่
ใช่น้องเขาตื่นแต่พี่อะนอนพอพี่นอนน้องเขาตื่น
แล้วก็ต้องไปทำงาน
แล้วเราก็ต้องทำงานแล้วกลับมาบ้านก็ทำกับข้าวมันไม่มีเวลาที่จะเตรียมตัวทำคลิปเลยอะ
อืม
นอกจากว่าเวลาเนี้ย เออพี่อยากทำใช่ไหม
นี่พี่อาจได้กลับมากี่เดือนละสามเดือน
3 เดือนอันนี้ก็เข้า3 อาทิตย์แล้วนะปะ
แป๊บเดียวเองเหมือนเพิ่งมาเองเนาะ
อืม
เหมือนหนูได้รู้ว่าพี่อาจเพิ่งมาเอง
เพิ่งมาเพราะว่าหนึ่งมาถึงปุ๊บวันแรก พี่ไปทำบัตรประชาชน
อ๋อ
เพราะว่าบัตรประชาชนพี่หมดไปแล้วพี่จะต้อง
บัตรประชาชนไทยใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ก็จะต้องไปทำใช้บัตรประชาชนไปทำอะไรหลายๆอย่างเลยอย่างเช่นพาสปอร์ตนี่ทำแล้ว
คุณป้าตักอีกตักให้คุณป้าอีก
ครับไม่เป็นไรครับปล่อยให้ผมเอาเองครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะลูกกินได้
ทานเลยหนู
โอเคนะครับโอเคนะครับ
ไม่กินเยอะ
แกไม่ค่อยกินเยอะ
เออ เสร็จแล้วทำบัตรประชาชนแล้วแล้วก็จะต้องไปต่อพาสปอร์ตพาสปอร์ตเสร็จไปทำ
คือจัดการเรื่องเอกสารให้เสร็จ
เรื่องเอกสารทุกอย่างมันต้องใช้บัตรประชาชนเป็นตัวนำใช่ปะ
ก่อนช่วงนึง อืมใช่
เสร็จแล้วพี่ทำเสร็จมาแล้วปกติเนี่ยวันเนี้ยปกติพี่คิดว่าวันนี้พี่จะต้องไปต่อใบขับขี่แต่ว่าพอมาดูอีกทีนึง
อือหือ ของน้อง
เป็นวันที่27เจ้าค่ะ
น้อง
27นะคะ
น้องเผ็ดไหมของน้องอ่ะชิมก่อนนะ
อ๋อมีหน้าละน้องบอกว่าน้องไม่กินหรอกน้องอย่างงู้นอย่างนี้ที่ไหนได้น้องสั่งมา
เอานี่น้อง น้องตัด น้องตักแบ่งมากินในจานแบบนี้ลูก
โดยเฉพาะเลย
เออ
แหมฉลาดนะเราอะ
น้องตัดแบ่งตักแบ่งนางอยากกินยำมาม่ามันกินยากจะตายอะไรที่เป็นผักก็ไม่กิน
ดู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  ดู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  ดูอาการ
เจ้าเล่ห์
ดูอาการเขาดูอาการค่ะสังเกตอาการสังเกตอาการ
เอาทักทาย
โชว์ก่อนนี่คะ
แพทมาลูกแพทมา
โชว์ก่อน
ไม่เผ็ด
นี่เราแนะนำหน่อยค่ะอาหารจานนี้คืออะไรคะแนะนำ
เออโอเคกินได้ อะไรนั่นคืออะไร
ในโชว์ในโชว์ให้เขา
ชวนทุกคนกินยำมาม่าเลยชวนพี่ฟุกกินยำมาม่าด้วย
โชว์ให้แกให้ท่านผู้ชมดูก่อนเร็ว แล้วก็อธิบายว่ายำมาม่านี้
เผ็ดไหมรสชาติเป็นไงบ้างเผ็ดปะไม่เผ็ดหวานไหม
ออกกล้องนั้นออกกล้องนั้น
ไม่หวาน
ออกกล้องนั้น
ไม่หวาน
อุ้ยเขา อันนี้เขากำลังอาจารย์เสียงอาจารย์ทุกคนได้ยินไหม
เข้า ได้
เข้าแหละนิดหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เราก็คุยกลบเสียงก็แล้วกัน
เสียงอาจารย์
เออ นั่นแหละค่ะแล้วก็
ขึ้นไปเองมัน
วันนี้พี่เอ็ดก็เลยมาแบบเซอร์ไพรส์น้องแล้วก็ เราจะได้ครบอาทิตย์ที่3เป็นวันพุธหน้า
อ๋อ
เป็นวันพุธหน้านะคะอาทิตย์
หนูอ่ะพี่อาจมา3 อาทิตย์แล้วเหรอ
ก็วันพุธหน้าเนี่ยจะถึง 3 อาทิตย์
อ๋อ ใช่ใช่ พี่อาจมาก่อนที่หนูจะพาหลานไป
ใช
โรงพยาบาลที่สุราษฎร์
่แล้วหนูก็บอกว่าหนูกำลังอยู่สุราษฎร์
อ่าใช่ใช่
แล้วพี่ก็เลยไม่รบกวนไงไม่รบกวนพี่ก็เลยว่า
อาทิตย์นั้นคือเดินเรื่องเอกสารทำนู่นนี่นั่นพออีกอาทิตย์หนึ่งก็จะแบบว่างๆนิดนึงอาทิตย์นี้ก็เลยตะลอนละ
อ่า พอดีจังหวะที่หนูไปโรงพยาบาลที่ว่าไม่ว่างอ่ะพี่ก็ไม่ว่าง
นะ อ๋อ
พอกันแล้วตอนนี้พี่ก็ว่างแล้ว ก็เลยใช้โอกาสนี้10 วันนะคะไปเที่ยว ละ
แล้วนี่จะไปไหนต่อจากถ้าสมมติว่าไปจากระนองเสร็จอ๋อ
ละนอง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงพัทลุง
ค่ำไหนนอนนั่น
ค่ะแต่ว่าพัทลุงนี่จุดหมายปลายทางของพี่จะต้องไปเพราะว่าพี่จะต้องไป
ที่บ้านจ้ะ เป็นบ้านเกิด
เคารพ
พ่อแม่
คุณแม่พี่อยู่ที่นู่นแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับ ขับไปเรื่อยๆจนถึงมาภูเก็ตวันที่ 3
อืม อ๋อ
พอหลังจากนั้นแล้ววันที่3ที่4พี่ไม่ว่างแล้วอาทิตย์นั้นจะไม่ว่างแล้ว
อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
ลูกสาวอีกคนนึงจะมา
อ๋อลูกสาวที่ไป
ลูกสาวคนที่สองจะมาค่ะ
ที่อยู่
ค่ะเขาจะมาอยู่ที่นี่ประมาณ2
อ๋อ
ถึง 3อาทิตย์ละ
สามอาทิตย์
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 3อาทิตย์แล้วก็
ลูกสาวที่อยู่ฝรั่งเศสนั่นเหรอคะ
ค่ะจะมา
ที่หนูเคยเห็นใช่ไหม
คณิษฐาคนที่สองอ่ะ
นั่นแหละแล้วก็พี่อาจจะมีสามใช่ไหมชายสาวสองหญิงชายหนึ่ง
ใช่ อยู่ที่นู่นสองผู้หญิงแล้วก็หนึ่ง
อ่า อ๋อ
แล้วคนที่สองจะมาเดือน กันยาไหม เดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนกรกฎา
กรกฎามา3อาทิตย์ กลับไปแล้วคนที่สามมา <laughs> คนที่สามมาของเดือนสิงหา
อืม
หนึ่งเดือน
คือสลับกันไปสลับกันมา
สลับกันมาเพราะว่า คือปกติจะมาด้วยกันแต่ว่า
เพราะว่า
เพราะว่าเราเคยนัดหมายว่าจะมาด้วยกันเสร็จแล้วมันมีอะไรพลิกล็อกบางอย่าง
ทานได้ไหมคะ
ไม่
เผ็ดไหม
อร่อยดีครับเผ็ด
แล้วก็เลยนั่นแหละก็เลยต้องสลับสับเปลี่ยน
อร่อย หนูว่าไม่ค่อยเผ็ดอะอร่อยดีทานเลยพี่อาจชิมเลยหนูกลืนไม่ได้หนูกินไม่ได้
เหรอ ชิมชิมแล้วจานหนูไม่มีเหรอ อ๋อตกลงที่สั่งไหมพี่กินคนเดียว
จ้ะ
ตายแล้ว
นั่งกินเลยไม่เป็นไร
เยอะเกินไปแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เยอะหรอกนั่งกินคุยไปเรื่อยๆไม่เป็นไรเนี่ย
งงเลย ถั่วก็กินไม่ได้
หนูเคี้ยวที่เป็นกากๆไม่ได้เลยเพราะหนูเพิ่งไปถอนฟันมาเมื่อวาน
เผ็ด
มานั่งคุยกันไง
อืมฮึ อืม
เผ็ดปะ
เผ็ดขึ้นอย่างนี้เลย
จริงเหรออันนี้เผ็ดเหรออันนี้เผ็ดหรืออันนี้เผ็ด
<laughs> ส้มตำ
พริกเม็ดเดียวเองนะ
กินถึงพริกมั่ง
ไม่รู้ว่าเคี้ยวไปถูกมันอ้าย
ฉัน อ๋อน่าจะเคี้ยวโดนพริกแน่เลย
อืม
ป้าป้าไม่เห็นกินเลยตักคำเดียวเอง
โอ้โหขึ้นจี๊ดขึ้นสมองเลย
โอเคนะครับ
เนี่ยส่วนที่พี่จับนี่คือขึ้นเลยอะ
หนูเห็นพี่อาจทำทีนึงใส่พริกก็3-4 เม็ดอยู่นะตอนที่พี่อาจทำกินเองอะ
แต่พริกที่นู่นที่นี่ไม่เหมือนกันไง
เอาเหรอ
เผ็ดไม่เหมือนกัน
มันเป็นแบบไหนอะมันไม่เผ็ดพริกอะไร
คือดินที่นู่นกับดินที่นี่ไม่เหมือนกันดินปลูกไม่เหมือนกัน
อ๋อ เออเพิ่งรู้อีกความรู้ใหม่
อืม
อร่อยไหมคะ
พริกเขาไม่นี่เผ็ดไหมห้องหนองเผ็ดไหม
นี่ตกลงนี่เขาบายันสั่งไหมพี่กินคนเดียวนะปกติพี่จะไม่กินนะเนี่ย
เอา
แต่ไม่กินไม่กินไม่ได้ด้วยความศรัทธา กลัวน้องเสียใจ
นั่งเลยค่ะทานเลย
ก็เลยกิน สงสัยหมด
ป๊าก็ต้องทานด้วยนะคะป๊าป๊าอย่าทานแค่
อืม
ไม่ทานเป็นเพื่อนเลย
ทานเยอะอยู่นะครับไม่ทานเยอะครับ
อันนี้ทานไหม
ป้าลองกินหน่อยเนาะ
ลองชิมไหมนี่ไข่เยี่ยวม้า
จ้ะ
ลองกินดูไม่เผ็ดหรอก
มามันนี่อม
ไม่ใช่
เออ
มันชื่อไข่เยี่ยวม้าเฉยๆ
ดูคนอร่อย
ส่วนคนนู้นก็กินคนเดียวเลย กินดีๆให้เรียบร้อยเลย
ยังไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะออกหมดแล้ว
เขาออกหมดแล้วเรานั่งคุยกันอยู่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกคุยไป นั่งไปคุยไปแล้วเมื่อวานเนี้ย
อืมเรานั่งคุยของเรา
พอบอกว่าเมโกะพี่จะไปตลาดนะเออแค่นี้นะเสร็จแล้ว แฟนพี่บอกว่าไปตลาดไหมเห็นฝนจะตกไม่ไปดีกว่าลงสระน้ำก็เลยไลฟ์สดเลย
อืม หนูไม่ได้เข้านะตอนนั้นหนูมาดูย้อนหลังตอนค่ำตอนดึกตอนกลางคืนหนูอ้าวพี่อ่านไลฟ์สด
ลองลองลอง
อืม
<laughs> อืมอร่อยอ่ะ
แซ่บไหมเห็นไหม
อืม
อร่อยเจ้านี้อะคือเขาทำขายตั้งแต่พวกหนูยังเล็กๆทุกวันนี้เขาก็ยังขายอยู่อร่อยใช่ห่อละ10
อืม อร่อย
บาทเมื่อก่อนไม่ถึงห่อละ5
ดูนี่
บาท
ดูนี่กรุงเทพจะมีไหมแบบเนี้ย
อืม
ห่อใหญ่ๆแบบเนี้ย
หนูเห็นของดาราที่ทำขายของอะไรนะม้าอรนภาขายห่อละ80น่ะกรุงเทพแต่ว่าหนูเข้าใจแหละว่าที่นู่นกรุงเทพมัน
ไม่มีอะไรเลย ใช่อะไรก็แพง
เขาเรียกว่าอะไร
อืม
อร่อยไหม นี่ เผ็ดไหมคะหนูเป็นห่วงมากเลยหนูกลัวกินเผ็ดไม่ได้
ถ้าไม่เผ็ดจะไม่อร่อยครับ
ใช่
ครับต้องเผ็ดนิดหน่อย
แต่เชื่อไหมว่าระนองอ่ะที่นี่อาหารเผ็ดยังไงแต่ไปกระบี่นี่คือหนูยอมแพ้เลยนะพี่ค่ะ
โอ้โห
อือหือ
กระบี่เผ็ดมาก
ครับ
เผ็ดนี่คือแบบใส่เข้าไปคำแรกนี่คือน้ำตาแตกอ่ะ
น้ำตาแตกใช่ไหม
จริงใช่หนูเคยกิน
ให้ดูกับข้าวดีกว่า
ไปกินบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ขนมจีนเขาอะอย่างเผ็ดเลย
อือหือ
ให้เขาดูใช่ไหม
ให้เขาดู
เขาออกไปหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าออกไปหมดแล้วเราก็
อืม
ไม่เยอะ
คุยกันไป
เดี๋ยวหนูจะลองเข้าไปดูซิว่ามีใครอยู่บ้างหนูจะได้ทักด้วย เน็ตหนูมันไม่ค่อยดีอะหนูอยู่บ้านหนูจะใช้
ห่อหมกเจ้าค่ะ
Wi-Fi
อะดู
ร้อยไมล์ อร่อยอันนั้นย
อยู่ที่นี่ก็มีความสุขดีนะ
กให้เธอไปเลย
ชาวบ้านแบบอยู่
ใช่ค่ะอยู่คือมัน
ที่มีคนความสุขแน่เลย
ชีวิตมันต่างกันแหละกับในเมืองอยู่อย่างเงี้ยอย่างน้อยเราหาเงินไม่ได้เหมือนกรุงเทพจริงแต่ว่า
ประหยัด พออยู่พอกิน
เราอยู่กับพ่อกับแม่ความสุขมันอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
หนูอยู่กรุงเทพหลายปีเนาะหนูไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เลย
วุ่นวาย
เรียนจบปุ๊บหนูก็ทำงานอยู่กรุงเทพเลยคือหนูอะขึ้นกรุงเทพก่อนที่หนูจะเรียนปริญญาอีกนะพี่อัด
อือหือ
หนูไปทำงาน เป็นพนักงานห้างอะไรเงี้ยเป็นดีซี
อืม
แล้วก็กลับมาเรียนต่อ พอเรียนต่อปุ๊บเรียนจบก็ทำงานอยู่กรุงเทพตลอดเลย
อืม
เอาน้องสาวโทรมา ไม่ได้ยิน
มัวแต่ฝอยกัน มัวแต่เมาส์มอย
อืมเดี๋ยวนะคะผมโทรหาพี่นะ อ๋อ นางโทรมาตอน
นี่น้องเหรอ
อ๋อโทรมาตั้งแต่ก่อนจะไปรับน้องอีก
ทุกคน ไม่เกรงใจแล้วนะเนี่ย <laughs> พี่ก็นึกว่าหนูจะกินด้วยสั่งมาเยอะแยะเลย
ทานเลยพี่อาจทานเลย ไม่หนูตั้งใจสั่งมานั่งให้พี่อาจนั่งกินนั่งคุยกันนี่แหละ
อืม
ให้ชิมอาหารบ้านหนูไง อุ้ยนี่ไงอัชรา
อร่อยอร่อยอร่อย เห็นไหม
เห็นไหมเน็ตหนูมันจะหมุนติ้วติ้วติ้วเลย
อืม ใช้เน็ตอะไรอ่ะ
บ้านหนูอะขนาดใช้ Wi-Fi ยังไอ้นี่เลยพี่
อืม
อ๋อชื่อคุณนุชดี้ก็มาเนาะ
พุดดี้มา พุดดี้ออกไปแล้ว
ที่ ออกไปแล้วเขาออกมาแล้วตอนนี้เหลือ0
อืม
คน
ไม่เป็นไร
ก็มีหนูนี่แหละเข้ามา
แต่มันไม่ขึ้นนะ
นะคะ
มันไม่ขึ้น
ไม่หรอกว่าไอ้นี่มันไม่ดีด้วย
มันไม่เข้าใช่ไหม
ไม่ว่างไประนองเลยเสียใจจุง
น้องฟุกเออ อื
อยากวับไป
ม
ร้อยมา เธออร่อยหรือเปล่า
ร้อยร้อย
อร่อยแล้วทำไมต้องมองบนล่ะจ๊ะ เอานางกินไปมุมนั้นให้เธอหยอกให้เธอ
อยู่โรงเรียนสนุกไหมอะตอนเดีย
พี่อาจลูกชิ้นก็มีนะคะที่ไม่กินไม่กินหรอ
เนี่ยของเต็มอยู่ป๊าป๊า
ปลากินไหม
ป๊ากินไม่เอากินให้น้อง
ทานกันน้อยมากเลยอะสู้รอดียะไม่ได้เลยอะ
ไม่ใช่เรายังไม่ชินกับการกินแบบนี้อืมส่วนใหญ่จะกินเป็นเวลาไงแต่ว่า4
ยังไม่ชินใช่ไหม
โมงเนี่ยก็กินขนมอะไรได
อ๋อปกติแล้วเวลาอยู่บ้านเอ้ยอยู่ที่นู่นก็ประมาณนี้ใช่ไหม
้ อืมไม่กิน
นี่ไงมีหนูอยู่
อืม อร่อยใหญ่เลย
พี่อาจนั่งอร่อยอยู่คนเดียวเลย
นี่ไปทำฟันไป
ว่ามันหมุนติ้วติ้วเลยเห็นไหมเน็ตหนูมันช้า
อุดฟันอืม เออของพี่ได้
ขนาดใช้ Wi-Fi ที่บ้านยังช้าเลย ตัดอยู่นั่นแหละ
ทุกคน ฟุก
น้องฟุกอยู่ไหม
ที่นี่นะ อากาศดีมาก ถ้าจะบอกไปแล้วก็ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย
ธรรมชาติ
นานาเอ้ยนะธรรมชาติแล้วก็ต้นไม้
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะหนูจะพาไปเที่ยวชายหาดเดี๋ยวตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชายหาดชื่อชายหาดอะไร
ไปด้วย
หาดประภาส
เอ่ย
หาประพาส
หาดหาดประภาสจังหวัด
หาดประภาสค่ะ
น้องเข้าไปด้วย
ระนอง ไปด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยตอนที่เราออกไปตรงเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวขับถ้าเราจะไปบ้านหนูนะขับไปตรงนี้ก็ได้
อ๋อหนูย้อนไปตรงนี้เหรออ่า
เนี่ยหนูขับไปนี่ได้เลยแล้วก็มันจะเข้าซอยไปแล้วก็มันจะมีผ่านมันจะมีน้ำคลองที่หนูไปเล่นนะพี่อาจเออ
อ๋อแต่ช่วงนี้หน้าฝนนะ
ใช่แต่ว่าน้ำมันไม่เยอะหรอกพี่อาจน้ำมัน
อืม
นิ่มน้อย
ทำมด
น้ำลดเหรอคะ
ๆน้ำไม่เยอะ โอ้ยนี่ถ้าแบบเขากำลังเหมือนแบบเขากำลังพัฒนาอยากให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวอยู่
อืม
อืม
ยากนะ
ยาก ตรงนี้ยากอะไรก็ยากไปหมด
อืม นี่ขนาดว่า ไปอุดฟันใหม่ๆมา
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ ดูดอกดอกอะไรนะดอกเข็มใช่ไหม
ดอกเข็ม
ดูใหญ่มากเลยดอกเข็ม อ่ะทุกคนไม่อยู่เราก็ bye bye เนาะ
บายบาย
นะ
เรานั่งคุยกันต่อ
นั่งคุยก่อน
ก็ทำงานนู่น4
bye bye
โมงครึ่ง4 โมง
ใช่ช่วง4 โมง
แล้วก็ปิด ลาก่อน